สวัสดีเพื่อนๆครับ คลิปนี้จะมาลองวัดไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้นะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ซื้อ ไฟ แอล อี ดี สปอตไลท์มาใช้งานนะครับ แบบราคาร้อยกว่าบาทนะครับ วันนี้ก็ถอดเอาแผงโซลาร์เซลล์นะ มาลองวัดไฟดูนะครับ ว่าไฟจะออกกี่โวลต์นะสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นะครับ สิบสอง เซนนะ แต่ก็ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวมาลองวัดไฟนะ ว่าไฟจะออกมากี่โวลต์นะครับ เพราะว่าบางแผงจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า โวลต์ บางแผงก็ หก โวลต์เนาะเดี๋ยวมาลองดูกันนะ แดดจ้าพอดีเลย โอเคนี่ทุกคนดู นี่ ประมาณ หก โวลต์นะครับ หก โวลต์ หก หกจุดสาม หกจุดสาม โวลต์นะครับ แดดจ้านะ ช่วงแดดกล้านะครับ หกจุดสาม โวลต์นะ แผงนี้น่าจะเป็นแผง หก โวลต์นะครับ และแดดกล้าก็คือจะขึ้นไปอยู่ที่ หกจุดสาม โวลต์นะ